ผมเจอนี่วางอยู่หน้าห้องของคุณเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนเหรอคะ
ก็ตอนที่ผมออกมาจาก ห้องของคุณไง
ถ้างั้น บางทีไทยเขาอาจจะเห็นตอนที่เรา
อยู่ที่ว่า เขาเห็นตอนไหน ตอนที่เรา จูบกัน หรือว่าตอนที่คุณ ปฏิเสธผม
ฉัดขอโทษนะคะ
ผมต่างหาก ที่จะต้องขอโทษคุณนะ ขอโทษที่ ผมคิดไปเองอะ นั่งสิ ไหนคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยสิว่าไอ้ ปลาตะเพียนสารนี้ มันมีความหมายว่าอะไรอะ
ปลาตะเพียนตัวนี้ค่ะ เป็นงานฝีมือของชายแก่ตาบอดคนหนึ่ง ที่เขา อาศัยอยู่ในพื้นที่ของบริษัทธนวัฒน์อะค่ะ มีวันหนึ่งที่ฉัตรพาไทยเขาไปอัดเสียงธรรมชาติในป่า แล้ว มีจังหวะที่ไทยเขาเดินหายไป เขาบังเอิญได้เจอกับ บ้านไม้เก่าๆที่อยู่ลึกสุดในป่าค่ะ บางทีไทยเขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง
ไทยเขาอาจจะเข้าใจถูกก็ได้ แต่ไม่ทั้งหมดอะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลองไปถามไทยดูนะคะ
ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
งั้นฉันจะไปตามไทยเขายิ่งวู่วามอยู่
เรานั่นแหละ ที่ต้องไปตามหาไทยอะ แต่ตอนนี้ เราต้องพ้นงานวันนี้ให้ได้ซะก่อน